เป็นเวลาหลายทศวรรษที่ HP ได้พยายามผลักดันนวัตกรรมที่ออกแบบมาเพื่อสร้างผลกระทบที่ยั่งยืน เป็นที่รับรู้ว่าเราเป็นหนึ่งในบริษัทที่มีความยั่งยืนมากที่สุดในโลก เราทำการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องเพื่อสร้างโลกที่ดีขึ้น ในโลกที่รู้คุณค่าของความยั่งยืน เทคโนโลยีที่ปฏิวัติวงการของ HP จะช่วยคุณเติบโตได้อย่างก้าวกระโดด เครื่องพิมพ์ HP Latex 700 และ 800 ซีรีส์จะช่วยให้ธุรกิจของคุณเกิดความยั่งยืนอย่างขีดสุด ช่วยการทำงานในแต่ละวันของคุณ อนาคตของคุณได้รับชัยชนะ เครื่องพิมพ์ HP Latex 800 และ 700 ซีรีส์ใหม่ช่วยการทำงานที่ปลอดภัยของคุณนั้นง่ายขึ้น ด้วยสภาพแวดล้อมการทำงานที่สะดวกสบายยิ่งขึ้นสำหรับผู้ปฏิบัติงานของคุณหมึกพิมพ์สูตรน้ำที่ได้รับการออกแบบมาเพื่อหลีกเลี่ยงอันตรายที่เกี่ยวข้อง จากหมึก Eco Solvent UV Gel และ UV หมึกพิมพ์ Latex สูตรน้ำของ HP ไม่ต้องการการระบายอากาศเป็นพิเศษ เนื่องจากไม่มีการปล่อยมลพิษทางอากาศที่เป็นอันตรายหรือ HAPS ไม่ก่อให้เกิดปฏิกิริยาเคมีโมโนเมอร์ และการทำให้เกิดโอโซน เครื่องพิมพ์ Latex ของเราช่วยให้คุณมีโลกที่ไร้ขยะ HP ยังคงผลักดันเพื่อให้เกิดผลกระทบที่ยั่งยืนมากขึ้น ในอุตสาหกรรมเครื่องพิมพ์หน้ากว้างผ่านการผลิต การออกแบบผลิตภัณฑ์และวัสดุ และผลิตภัณฑ์และชิ้นงานที่หมดอายุการใช้งาน ชิ้นงานที่เป็นกระดาษที่พิมพ์จากเครื่องพิมพ์ HP Latex สามารถนำไปรีไซเคิลได้ นอกจากนี้ เรายังสามารถจัดการกับชิ้นงานที่พิมพ์ลงบนวัสดุ 12 ประเภทเมื่อหมดอายุการใช้งานได้อย่างเหมาะสม โดยไม่มีค่าใช้จ่ายผ่านโปรแกรมรับวัสดุคืนของ HP การพิมพ์ HP Latex บนวัสดุอื่นไม่เป็นอันตราย และปลอดภัยในการกำจัดตามคำแนะนำของผู้ผลิตวัสดุ บอกลาตลับหมึกพลาสติกเก่าด้วยตลับหมึกใหม่ของ HP Eco Carton ไม่เพียงแต่มีความจุ 1 ลิตรที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นเท่านั้น แต่การออกแบบตลับหมึกใหม่นี้ยังลดการใช้พลาสติกลงถึง 80% ในทางกลับกันการปล่อยคาร์บอนก็ลดลง 66% ซึ่งเทียบเท่ากับการชาร์จโทรศัพท์มือถือ 38 ล้านเครื่องต่อปี นอกจากนี้จะไม่มีการนำตลับหมึก Eco ไปฝังกลบหลังการใช้งาน เพราะว่ากล่องกระดาษสามารถนำไปรีไซเคิลในท้องถิ่นได้ และยังสามารถส่งคืนถุงบรรจุหมึกได้ฟรีผ่าน HP Planet Partners รวมถึงหัวพิมพ์ HP ที่ใช้แล้ว นับว่าเป็นส่วนเสริมที่สมบูรณ์แบบของเครื่องพิมพ์เลยทีเดียว ป้องกันไม่ให้มีการฝังกลบพลาสติกเกือบ 10 กิโลกรัม เนื่องจาก 20% ของพลาสติกในเครื่องพิมพ์นั้น เป็นพลาสติกที่สามารถนำไปรีไซเคิลได้ รวมถึงการทิ้งพลาสติกในมหาสมุทรอีกด้วย แล้วคุณล่ะ การทุ่มเทเพื่อความยั่งยืนของ HP เปิดประตูสู่พันธมิตรใหม่ได้อย่างไร ทุกบริษัทมีเป้าหมายด้านความยั่งยืนที่พวกเขาต้องการจะบรรลุ เครื่องพิมพ์ HP Latex 800 และ 700 ซีรีส์ใหม่ของเรา จะช่วยทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ ที่อาจนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ HP Latex ช่วยให้งานที่พิมพ์ออกมานั้นไร้กลิ่นทำให้คุณสามารถนำชิ้นงานนั้นไปติดตั้งในพื้นที่ภายในอาคารได้มากขึ้น รวมถึงสถานที่ที่มีสภาพแวดล้อมที่อ่อนไหวเช่นโรงเรียน โรงพยาบาล และสถานที่ที่มีหลักเกณฑ์ที่เข้มงวดเกี่ยวกับการคำนึงถึงสุขภาพของมนุษย์และสิ่งแวดล้อม หมึกพิมพ์ HP Latex ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมได้รับการรองรับมาตรฐานต่างๆ ที่สำคัญ ได้แก่มาตรฐาน ZDHC หรือหมึกที่มีการปล่อยสารเคมีอันตรายเป็นศูนย์ มาตรฐาน EU Eco ที่มีการปล่อยมลพิษต่ำ มาตรฐาน Green Guard Gold ของ UL สำหรับการตกแต่งภายในได้อย่างเต็มรูปแบบโดยไม่จำกัด มาตรฐานความปลอดภัยของเล่นและอื่นๆ อีกมากมาย นอกจากนี้ คุณสามารถเพิ่มชิ้นงานด้วยหมึกพิมพ์ HP Latex บนวัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมกว่า 50 รายการ เพื่อนำเสนอชิ้นงานที่สร้างผลกระทบด้านความยั่งยืนได้อีกด้วย เพื่อสร้างความยั่งยืนให้แก่ลูกค้าของคุณ ทุกบริษัทมีหลักการและเราต้องดำเนินธุรกิจด้วยหลักการที่ยืนหยัดมากกว่าสินค้าที่เราขาย เรายืนหยัดเพื่อสิทธิมนุษยชน สุขภาพและความปลอดภัยของผู้ใช้ และลดผลกระทบที่จะเกิดต่อโลกของเราปกป้องอนาคตของเรา เรารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ร่วมงานกับคุณเพื่อพลิกโฉมตลาดเครื่องพิมพ์หน้ากว้าง เราจะต้องตรวจสอบให้แน่ใจเสมอว่าทุกๆ ครั้งที่เราตัดสินใจพิมพ์งานด้วยเครื่องพิมพ์หน้ากว้างนั้น มันคือการตัดสินใจที่มีผลต่อความยั่งยืน